เดี๋ยวเราจะมาตอนต้นนี้นะคะ อันนี้เป็นกิ่งที่เขาขึ้นมาใหม่นะคะ เราก็จะเลือกกิ่งนี้นะคะ กิ่งพวกนี้ยังก็ใหญ่ไปค่ะ โตแล้วนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะ ตุ้มค่ะ เป็นดินนะคะ ดินร่วนนะคะ ที่ชุบน้ำมาแล้วนะคะ แล้วก็มีดค่ะ แล้วก็ไม้บางๆนะคะ เรามาทำการตอนกันเลยค่ะ แล้วก็จะหั่นนะคะ หั่นให้เขาแบบไม่ต้องขาดนะคะ หั่นเฉียงขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เอาตรงนี้นะคะ ข้างล่างจากตานิดนึง ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาไม้เนี่ยค่ะ เอาไม้บางๆเนี่ยค่ะ เสียบกั้นไว้นะคะ หักไม้ออกนิดนึงนะคะ ยาวไป นี่เราก็ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปาดตุ้มเราค่ะ จะตอนนะคะ ปาดตุ้มออกครึ่งหนึ่งนี้เลยนะคะ ทาบลงไปเลยค่ะ ตรงแผลเรานะคะ เราก็ไล่ดินนะคะ ให้มันทั่วถึงกันนะคะ บีบดินและดันดินให้ทั่วถึงกันค่ะ มัดด้วยเชือกปอทั้งบนทั้งล่างค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ตุ่มเราอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะคะ มัดแน่นๆเลยค่ะ หลังจากนี้ไม่ต้องรดน้ำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ การตอนมะละกอของเรานะคะ นี่นะคะรากออกแล้วนะคะ รากออกเยอะมากเลยนะคะ สีขาวๆนี่